สวัสดีค่ะ FC มันนี่ทองมี 3 ดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมน้าหม่ำฝันเห็นผีพอผีอ้ายมาหาค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขจะเป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมี 3 ดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ครับ รวยครับ ที่ส่งเงินมาให้ผมซื้อซื้อยา
ครับผม
เฮ็ดหยังทำหยังกับจบความสำเร็จเลยครับ
ครับ
ประกอบอาชีพหยังให้เจริญรุ่งเรืองครับผม
สาธุสาธุสาธุครับนั่นครับเดี๋ยวเก็บมาให้น้ำมันเด็กเพิ่นก็เคยเข้ามาสามตัวครับแต่ว่าหันก็หลุด แต่ก็บ่เป็นหยังครับแต่ FC เพิ่นก็ใจดีคือเก่าล่ะครับ FC เนาะ
ครับ
เอางวดนี้น้ำมันเด็ดเลยเนาะครับน้ำมันเนาะ
ครับ
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับน้ำมันฝันแนวไหนครับ
คืนนอนบ่ายพาแหละผมก็เขานอนครับ
ครับผม
เคยฝันเห็นผีพอกับผีอายเพิ่นมาหาครับ
ครับ
ฮู้ว่าเพิ่นตายครับ
อืม
เพิ่นมาชวนผมไปเฮ็ดทานครับ อยู่ข้างยิ่งภาษา
เฮ็ดทานอยู่ข้างป่าผีประสา
ครับ
ห่วย
เอาผมว่าเอาคือมีป่าไม้อย่างนี้ไม่ใหญ่ยังมาซื้อจังโดนเพิ่นว่า
โอ้
ยายแม่ของพ่อผมนะครับเพิ่นไปซื้อไว้ครั้ง
ครับครับครับ ยาย
ครับ
ครับ
อยู่พิงภาษาอยู่วัด
หนวด
ครับ ผมมาห่วยบ่เคยอันนี้
คือสร้างว่าแต่อย่าว่าไปส่วนไปเฮ็ดทานแล้วเนาะ
ครับเออ ครับ เอาคือมีอันนี้ยายมึงมาซื้อไว้จังโดนเพิ่นว่า
ครับ
แม่ของพ่อผมนะครับ
ครับผม
ครับเพิ่นมาทางมาชวนผมไปเฮ็ดทานนำ
โอ้
ผมก็ฮู้ว่าเพิ่นตายอยู่ก็บอกกันคือคนบ่ตายนี่ล่ะครับ
อืม คือคนปกติเฮานี่เนาะ
ครับ
ครับ
ผมก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะกับอ้ายกับพ่อกับผมสามคน
ครับ อืม ครับ
เพิ่นก็บ่ให้ผมไปนี่หรอกให้ไปเป็นหมู่น่ะครับ
ครับ
อยู่พิงหัวซา
อืม
ตานี้มันสิค่ำน่ะผมเลยอันนี้สิออกมานะครับ
ครับ
มันก็สิมืดล่ะ
จั่งใดอีกครับ
ผมออกมาตานี้อ้ายผมเลยว่าห่วยเมื่อไรล่ะเด็กออกเพิ่นว่า
อืม
ห่วยมาสร้างถามกี่เฮาอาย
ครับ
อายผมก็มักอยากซื้ออยู่นะครับ
ครับผม
ผมว่าห่วยผมแม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ผมว่า
ครับ
ครับนี่มันว่ามันก็เลยเขียนใส่กระดาษมาให้ผม เป็นเลขนะครับ
เป็นเลขตัวไหนครับน้าหม่ำ
มีเลข541ครับ
541
ครับ
โอ้ ผีอ้ายเขียนให้บ่ครับนี่
ครับผมเพิ่นว่านี่ล่ะลองไปซื้อเบิ่งแหน่ครับ40ตัวหนึ่งครับ
40
ครับ
บ่ต้อง40บ่ต้องเขียนแม่งตัวเก่าอยู่
ครับ นี่ล่ะครับ เพิ่นเอาเพิ่นก็บ่เคยจังซี่จักเทื่อเนาะครับฝันเห็นเพิ่นเทื่อนี้เพิ่นก็สร้างเขียนเลขให้ผม
อืม โอ้ครับครับ
ก็ยังว่าแปลกๆอยู่ครับครับแล้วโศกก็ใส่มาให้ครับ
แม่นครับ
ครับ วันที่16กุมภาพันธ์นี่แหละครับเพิ่นก็ว่าอันนี้ละ
ครับ
เมื่อก็อย่าลืมซื้อเด้อเพิ่นว่า
541เนาะครับเนาะ
ครับ
เอ้าน้ำมันของเฮามาแล้วครับ
ครับ
FC
ครับ
แต่ผีริมมูลอยู่ต้นไทรใหญ่นี่อันเพิ่นมาบอกบ่ครับน้ำมัน
ยังบ่มาครับ
ยังบ่มาเนาะ
ครับเห็นแต่ผีพอกับผีอ้ายนะครับ
ผีพ่อกับผีอ้าย
ครับ
แต่น้ำมันปล่อยไปนี่ผีริมมูลเพิ่นมาบอกตัวใดกว่าครับน้ำมันคลิปแรก
นี่ครับ 140ครับ
140
กับ35 ครับ
กับ 35เป็นเลข2ชุดครับ FC
ครับ ครับ นี่นะครับ
ระหว่างผีริมมูลนี่คลิปแรกเนาะน้ำมันเนาะ
ครับ
ที่ติดตามกันไปฝาก FC
ครับ
ระหว่าง140กับ541นี่น้ำมันมักตัวใดล่ะครับแห้งที่สุด
ผมว่าสิสลับกันอยู่จังซี่ล่ะครับ
มันสิสลับเอาถือก่อนนะครับถือก่อน
คือ ไว้เอาครับ
โอ้ให้อวยเอา
ครับผม พอดีมันขายเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ครับ1441นี่ตัดเลนเลยเนาะครับเนาะน้ำมันเนาะเพราะว่า
ครับผม
มันตรงกัน
มันตรงกันค่ะ
ครับ
35ก็สวยงาม
ครับ
54ก็สวยงาม
ครับ
เอาเป็นเลข3ชุดเอ้ย3หาง
ครับผม
ครับ จังไดอีกครับน้ำมันบัดนี้ ผีแม่ใหญ่เพิ่นมาหาบ่
ก็ ย่างอยู่ครับแต่ผีพอกับผีอายแล้วก็เพิ่นมา
อืม
ครับกับผีอันนี้แหละครับสองจุดนี่แหละครับผีมูลกับผีพอกับผีอายครับ
ครับ ครับ
ผม
ครับขอให้มี
ทดลองจริงเจียงเบิ่งครับ
ครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะว่าถ้าเข้า3ตัวอีกคืองวดนั้น
ครับ ครับ
งวดตัวใดก็972เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
งวดนั้นเข้า3ตัวเลย ครับ FC งวดนี้ขอให้ถูก3ตัวอีกเนาะครับน้ำมันเนาะ
แม่นครับผมก็มักนำครับ
ครับ โอ้ยขอบคุณน้ำมันได้หลายครับที่ให้ตัวเลขดีๆไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณครับน้ำมัน
ใจ ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ผม
ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าหม่ำเนาะค่ะท่านผู้ชม541 541แล้วก็140 35 140 35ตัดหน้าตัดหลังเลยค่ะท่านผู้ชมขอให้ไม่ชมไม่เรากับน้าหม่ำค่ะ ก็อย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ค่ะมื้อนี้อย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ